بسم الله الرحمن الرحيم.
หนึ่งในมารยาทของการอยู่ร่วมกับภรรยานะครับนั่นคือการช่วยเหลือกันการไม่ตำหนิกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นสามีนะครับอาจจะกลับมาทานอาหารที่บ้านแต่ว่าเวลาอาหารที่ไม่ถูกปากนะครับก็ไปตำหนิผู้ที่ทำอาหารก็คือภรรยาจะสร้างความเสียใจให้แก่นางนะครับหนึ่งในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการไม่ตำหนิอาหาร นะครับหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ามาอาบันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตออามันกัต อินิจตะฮะฮุอะกะละฮูวะอิลลาตะรกะฮูบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าท่านนบีไม่เคยตำหนิอาหาร แต่อาหารอันใดที่มันอร่อยกินแล้วรสชาติดีท่านนบีก็จะกิน อะไรที่รสชาติไม่ดีไม่ถูกปากก็นบีก็จะไม่กินกินน้อยหน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศิลปะในการใช้ชีวิตคู่นะครับในการอยู่ร่วมกับภรรยากับคนอื่นนะครับถ้าเขาทำอาหารมาให้เราแต่เราไปตำหนิอาหารเค็มบ้างหวานบ้างมันก็จะทำให้คนที่ทำอาหารเนี่ยก็รู้สึกเสียใจนะครับฉะนั้นสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีในการอยู่ร่วมกับภรรยากับเพื่อนบ้านนะครับท่านนบีก็จะ ไม่ตำหนิอาหารนะครับอาหารไหนที่อร่อยรสชาติดีถูกปากนะครับก็จะกินเยอะอันไหนที่ไม่ถูกปากก็จะกินน้อยนี่ก็เป็นแบบอย่างและศิลปะในการใช้ชีวิตคู่นะครับ